สวัสดีครับผม พบกับช่องถนอมศักดิ์เงินหล่อครับ เห็นว่าเราสอนสายใหม่ครับมันนี่
คนตัวนี้ลงลงเลยได้
นั่นนี่ใช่ไหม
เอาเอาตรงนี้เสมอมาคนนี้มันลงเดี๋ยวจะตายไอ้บิดคอ
ขั้นตอนแรก เอาสายไฟคล้องคอก่อนนะกันมันด้วย
เอ๊ะมันนุ่มจะบางว่าไง
ที่บางใช่ไหมต้นหนาหนา
เอาคน
ไม่
แล้วยังกินเอาได้เยี่ยมใจเออ
สามลบ
เรียมยาวทางอย่างเดียวยังนี่จะใช้ดำไปคอ
จะทำด้ามมีดใช่ไหมอ๋อ
เออ
จะทำด้ามมีดครับคุณผู้ชม
สีมือเยี่ยมมากเลย
เรียมได้กินไปอีก
อ่า
เอาว่าปลาแล้ว
อันนี้
เอาใช้แค่ตรงนี้พอไปเลยเออ
อ่า ตามแล้วใช่ไหม ทักทายคุณผู้ชมยัง
แล้วจะคอยซื้อ เอาไปคนอยู่
ทำด้ามมีดด้ามมีด
มีโต้ น้ำมีโต้
โอเค
พ่อมีดมา ไหนมีดอยู่ไหนมีดอ่ะมีดอยู่ไหนเอามาใส่ลงดู
นะ ปลาแล้วก็ปัดไม่มีที่นู่น
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย นี่นะคะด้ามมีดเป็นไม้ แล้วเราก็ตัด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 อย่างนี้
พอดีแกไปได้มีดไอ้สนิมขึ้นมานะ แล้วแกก็เอามาเอาหินเจียปัดปัดสนิมแล้วก็ หาด้ามมาใส่เป็นไม้อะไรไม่รู้เนี่ยลองใส่ น่าจะได้อยู่นะน่าจะได้นะตอกตอกเข้าไปน่าจะได้อยู่ นี่นะ ร้อนเขียว จะต่อเป็นคนละย่องครับ คนละย่อง ในคลิปกับมีใส่ภาษากลางภาษาไทยแน่เด้อปนกัน แถวบ้านนั้นว่าไม่ชีลืมครับ สนิมขึ้นเต็มหนึ่งครับ สนิมก่อเต็ม สนิมขึ้นเต็มเราไปเอาไอ้นี่มาปัดไปเก็บมานะครับแล้วก็เอาไอ้นี่มาปัดสนิมออก แข็งแรงใส่ได้คือเก่าครับคมกริบเลยบัดนี้ แล้วเลยเฮ็ดดามให้เฮ็ดดามใส่ครับ เออนี่ยังบุญเหรอใคร
หนูไม่
เยี่ยมเลยเออ
เออถู
ถูจับ
สายไปสายมาสิลูก
เออ นี่ถูเนี่ยเนี่ย
อ่ะดูตาดูตา
นะ อ้าว เออ
<laughs> เปลี่ยนช่างใหม่แล้วได้ปะเนี่ย มาปางเป็นช่างใหม่แล้ว <laughs> ช่างเขาเรียกอะไรเนี่ย
บุ้ง
ฮะ
บุ้งถูไม้
บุ้งถูไม้ครับคุณผู้ชมบุ้งว่าสัน
หนอมดูสิควายตาย
เออเนี่ย บุ้ง บุ้งถูไม้ไป
กูอยากต้องไปไถอยู่
คัดให้มันกลมครับ เวลาจับมันก็จะได้ถนัดมือ ทำด้ามมีดเฮ็ดด้ามมีดอืม ตอกแล้วมาเนี่ย ค้อนตอกแล้วมาเนี่ย อืมต้องตอกท้ายด้วยครับนะ ตอกท้าย มันก็จะกระเด้งเข้าไปเองได้อัตโนมัตินะครับวิธีการ นะ ค้อนตอกท้ายเลย ตอกท้ายไหม้ด้วยล่ะ <laughs> นะครับ นี่ นั่น มีดมันก็จะกระเด้งแน่นเองมันเองอัตโนมัติครับ นะครับ ครับผม เรียบร้อยครับ ได้มีดหนึ่งเล่มแล้วบัดนี้ นะครับ ผู้ใดเอาทิ้งโยนมาพี่เด้อครับบ้านบ้านผู้ใดเห็น สนิมขึ้นเต็ม
ไม่ยังดีมาบักกำเนี่ย
ไม้อะไรนะพ่อ
เออ ให้มาบักกำนะ
ไม้อะไรนะ
ฮะ
ไม้อะไรนะ
มาบักกำ
ไม้มะกำ <laughs> ภาษาระยองเรียกไม้มะกล่ำนะครับแต่ภาษากลางไม่รู้ว่าเรียกต้นอะไร ไม้มะกล่ำว่าสัน
คือหนอนหนอน
เดี๋ยวจะหา <laughs> เดี๋ยวจะเสิร์ชหาในในในเน็ตให้ด้วยครับเด้อแล้วก็จะมาขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไม้มะกล่ำว่าสันเด้อ ว่าพื้นที่อื่นๆเขาจะเอิ้นเอิ้นต้นนี่อย่างเนาะครับเนาะดาบมัน ภาษาระยองเขาเอิ้นไม้มะกล่ำว่าสัน ออกเสียงไม้มะกล่ำไม้มะกล่ำภาษาระยอง ดาบมีดดาบมีดไม้มะกล่ำว่าสันนะครับ เสร็จสิ้น ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอลาขอบคุณ ทุกการติดตามนะครับนะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ก็ขอกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆนะครับเนาะต่อไปนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ